เป็นคำถามฮอตฮิตคนทักเยอะมากว่าอยู่ม.1 เหรอคะม.3 นะคะทุกคน นี้ก็คือจะทำเป็น Q&A ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะก็กลับมาเจอข้าวปั้นกันอีกแล้วนะคะ ตามที่ข้าวปั้นได้ลง story IG ไปเลยนะคะ ก็คือข้าวปั้นลงว่าจะหาคำถามนะคะ มาทำเป็นคลิป Q&A นะคะ ซึ่งก็คือคลิปนี้นั่นเองค่ะ ก็เลือกมาบางคำถามสุ่มๆมานะคะ แล้วก็จะมาตอบให้ฟังค่ะทุกคน ซึ่งข้าวปั้นเนี่ยที่มาตอบเพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนน่ะรู้จักข้าวปั้นมากขึ้นด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวข้าวปั้นเนี่ยจะขอเปิดคำถามแบบแรกด้วยการแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนข้าวปั้นนะคะ ชื่อเด็กหญิงปัญชยารัตนตั้งตระกูลค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ชั้นม.3 แล้วนะคะทุกคน คือต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆคนเนี่ยชอบคิดว่าข้าวปั้นอะอยู่ม.1 บางคนก็บอกว่าแบบอยู่ป.6 เหรอคะอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าม.3 แล้วนะคะทุกคนม.3 แล้วนะคะ อายุ 14 แล้วค่ะทุกคน ซึ่งโรงเรียนที่ข้าวปั้นอยู่เนี่ยก็คือโรงเรียนสาธิตประสานมิตรนั่นเองนะคะทุกคนคำถามต่อไปก็คือถามว่าน้ำหนักส่วนสูงข้าวปั้นอะตอนนี้นะคะถ้านับเป็นปัจจุบันเนาะข้าวปั้นก็คือน้ำหนัก 35 ค่ะ คือจะบอกว่าแบบ ข้าวปั้นอะกินทุกวันเลยนะ ยิ่งขนมอะค่ะทุกคนคือแบบกินเยอะมากแต่ว่าน้ำหนักมันก็แบบอยู่แค่34 35 ขึ้นขึ้นลงลงแค่นี้เลย มันไม่เพิ่มไม่ลดนอกจากนี้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนสูงข้าวปั้นเนี่ยข้าวปั้นนะคะ ก็สูงทั้งหมด 154 ค่ะ ถ้าให้เทียบกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเตี้ยมากเตี้ยมากค่ะ ก็รู้สึกว่าจะต้องสูงขึ้นให้ได้นะคะ ขอสักแบบ160อะไรอย่างเงี้ย มาคำถามถัดไปนะคะ ทำไมถึงชื่อข้าวปั้นคำถามเนี้ยคนถามเข้ามาแบบ <gasps> เยอะมากนะคะ แต่ก็คือแบบแทบจะไม่ค่อยได้ตอบเลยว่าทำไมถึงชื่อข้าวปั้น ตอนแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ตั้งชื่อข้าวปั้นว่าชื่อปั้นเฉยๆนะคะ ไม่มีคำว่าข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เหมือนแบบคุณยายอ่ะก็คือเพิ่มคำว่าข้าวให้ทีหลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นข้าวปั้นเหมือนทุกๆวันนี้ ข้อถัดไปนะคะ วันเกิดค่ะ ก็เกิดวันที่1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2550 ค่ะ หรือว่าเด็ก 07 นั่นเองค่ะ มีพี่น้องไหม มีค่ะข้าวปั้นมีน้องสาวอยู่คนนึงนะคะ ห่างจากข้าวปั้นประมาณ 3 ปี ชื่อว่าโปโปค่ะข้าวปั้นกับโปโปเนาะ ตอนนี้นะคะก็คืออายุ 11 ปีแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนข้าวปั้น 14 น้อง 11 นะคะ รู้สึกแก่ขึ้นมาทันทีเลยอะข้อถัดไปนะคะก็คือทำยังไงอะพี่ข้าวปั้นให้แบบมั่นใจในตัวเอง หรือว่าแบบทำยังไงให้พูดเก่งกล้าแสดงออกอะไรอย่างนี้นะคะ เราเหมือนจะต้องมีความกล้ามาก่อนนะคะ คือเราจะต้องเหมือนแบบเฮ้ยเราต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีความคิดมาก่อนว่าเราต้องทำได้ บางคนที่แบบว่านิสัยส่วนตัวอาจจะแบบเป็นคนที่ขี้อายหรือว่าแบบไม่กล้าแสดงออกอะไรอย่างนี้ แรกๆไม่มีใครทำได้หรอกค่ะทุกคนข้าวปั้นก็หนึ่งในนั้นที่ทำไม่ได้แรกๆ เพราะว่าอย่างบางงานหรือแบบขึ้นเวทีอะไรอย่างงี้ต้องไปพูดอะไรเงี้ย บางครั้งเขามันก็ตื่นเต้นค่ะ แบบตื่นเต้นแบบตุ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 บเลยค่ะ เราทุกคนนะคะมีดีในแบบของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดมากค่ะทุกคนทำตัวเองให้ดีขึ้นต่อๆไปนะคะ ไม่มีใครที่แบบดีหรือว่าสมบูรณ์ 100% หรอกค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปคิดมากหรือว่าแบบไปกังวลแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวเองต่อๆไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สอบเข้าประสานมิตรเนี่ยยากไหมนะคะ จะบอกว่าข้อนี้เนี่ยเป็นคำถามฮอตฮิตแบบ <gasps> ฮอตฮิตมากนะคะว่าสอบเข้ายากไหม ต้องบอกก่อนว่าข้าวปั้นเนี่ยสอบเข้าประสานมิตรแบบโควต้านะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่าสอบเข้าประสานมิตรทำยังไง หรือว่าแบบสอบอะไรยังไงบ้างนะคะ สามารถไปดูคลิปนี้ของข้าวปั้นได้เลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวข้าวปั้นเนี่ยถ้าในเป็นเรื่องของข้อสอบเนาะ คิดว่ายากมากค่ะแบบ เป็นข้อสอบที่มันยาก ถ้าเราไม่ทวนมาดีๆนี่คือบอกเลยว่าทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันยากจริงๆนะคะ ก็ถ้าใครรู้อย่างนี้ก็อย่าลืมไปทวนมาดีๆนะคะ ถ้าอยากเข้ามศว ซึ่งส่วนตัวก็คือชอบประสานมิตรมาตั้งนานแล้วนะ รู้สึกก็แบบสภาพแวดล้อมดี แล้วก็เห็นว่าสังคมดีกิจกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเข้ามาอยู่จริงๆก็จริงค่ะ กิจกรรมเยอะมากแล้วก็สนุกมากๆเลย ถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยกิจกรรมคือจะแบบ <gasps> เยอะมากๆเลย แล้วก็มันสนุกมากๆเลยค่ะ พอได้เข้ามาเรียนที่มศวค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถามว่าข้าวปั้นเนี่ยย้อมสีผมสีอะไรนะคะ นี่ค่ะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าแรกเริ่มเนี่ยข้าวปั้นไม่ได้ย้อมสีน้ำตาลนะทุกคนข้าวปั้นย้อมสีแดงค่ะทุกคน จะขึ้นภาพไปดูจิ้ง เป็นภาพที่ข้าวปั้นเนี่ยย้อมสีผมนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นป่ะคือตอนนี้ไม่ได้ย้อมมานานมาก แล้วก็แบบปล่อยว่างไว้ประมาณหลายเดือนแล้วนะคะ สีมันก็เลยเหมือนแบบอ่อนลงแล้วก็จางลงก็เลยกลายเป็นน้ำตาลเหมือนทุกๆวันนี้ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ถามว่าโรงเรียนเก่าข้าวปั้นเนี่ยเรียนจบจากอะไรมา คือข้าวปั้นเรียนที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ เด็กกระโปรงแดงอะทุกคน ซึ่งระยะทางที่เขาไปเรียนจากววกับประสานมิตรเนี่ย ก็คือจะเรียกได้ว่าไม่ไกลกันมากนะคะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่ iPhone XR นะคะอันนี้ข้าวปั้นก็ใช้มาตั้งแต่ประมาณม.1 แล้วค่ะทุกคน รีวิวชีวิตช่วงนี้นะคะ คือเบื่อค่ะทุกคนแบบอยู่แต่บ้านอะทุกคน แล้วแบบวันวันหนึ่งคือจะทำอะไรได้สักกี่อย่างกันเชียว เรียนออนไลน์ เล่นโทรศัพท์ ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงเพื่อนอยากไป
เที่ยวแบบอยากไปห้างอะไรอย่างเงี้ยอยากไปถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งมันแบบ
ไปไหนไม่ได้เลย ถ้าขอได้อย่างหนึ่งคือขอแค่ไปโรงเรียนให้ได้แค่นี้ก็คือพอแล้วนะคะ ข้อถัดไปนะคะ เวลาว่างชอบทำอะไร แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่มูดตอนนั้นมากกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีออกกำลังกายบ้าง ดูหนัง ดูซีรีส์ ฟังเพลง อ่านหนังสือการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ข้าวปั้นเล่นเกมอะไรนะคะ เล่นแค่แบบไม่กี่เกม ถ้าเป็นเกมในมือถือเนี่ยข้าวปั้นก็จะเล่นแค่ 2 เกมเท่านั้นค่ะ 1 ก็คือเกม Roblox 2 ก็คือเกม ROV ค่ะ ถัดไปรองเท้าข้าวปั้นไซส์อะไรนะคะ ถ้ากะกะเอาก็คือประมาณ 3637 ค่ะทุกคน ถ้าเอาให้แบบพอดีพอดีก็คือประมาณ 37 ค่ะ ก็ถือว่าเท้าเล็กไหมก็ไม่เล็กขนาดนั้นใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้น ก็ถือว่าระดับกลางๆนะคะข้าวปั้นนอนกี่โมงนะคะ มันแล้วแต่วันมากๆเลย ถ้าไม่ค่อยมีอะไรก็จะนอนประมาณ5 ทุ่มค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบโคกับเพื่อนช่วงกลางคืนก็อาจจะนอนดึกหน่อยค่ะ ก็คือจะอยู่ในระหว่างช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคนคือสาเหตุที่ข้าวปั้นเตี้ยนะคะ คิดว่าวิชาไหนเนี่ยเรียนยากที่สุด คือจะบอกว่าแบบตอนนี้ที่คิดว่ายากที่สุดก็คือคณิตกับวิทย์ค่ะ คือคณิตปีนี้รู้สึกว่าพอทำได้อยู่ แต่ที่ยากก็คือวิทย์ค่ะ ปีนี้วิทย์คือยากแบบยากแบบยากมากนะคะ เรื่องที่เข้าไปเรียนก็คือเรื่องฟิสิกส์ค่ะทุกคน แล้วข้าวปั้นอ่ะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก่งเรื่องแบบการแก้โจทย์ปัญหาหรือว่าแบบแปลงโจทย์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรอย่างนี้ คิดคำนวณอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยถนัดแบบไม่ถนัดเลยนะคะ ก็เลยเป็นวิชาที่ยากสำหรับข้าวปั้นในตอนนี้ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษใช่ไหม ถ้าเราต้องท่องศัพท์นะคะข้าวปั้นก็คือบางครั้งเนี่ยเลือกวิธีที่จะตั้งเป็นรูปโปรไฟล์เลยค่ะ เวลาเราจะเล่นโทรศัพท์หรือว่าเปิดทีละครั้งเนี่ย มันจะได้เห็นศัพท์ไปเรื่อยๆ รู้สึกว่ามันจำได้เยอะขึ้นจริงๆนะ เวลาแบบแล้วถ้าเราเปิดแล้วมันเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ย มันดูทำให้เราอะจำได้มากขึ้นค่ะ เคยโดนบูลลี่หรือเปล่านะคะ เคยค่ะ ก็คือเคยโดนแบบหนักมากๆนะคะ เรารู้สึกว่าอยากจะลาออกจากโรงเรียนเลยค่ะทุกคน คือแบบเราไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เหมือนเราอะเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วเราก็เลยรู้สึกแบบรับกับมันไม่ได้อะไรอย่างงี้ คือช่วงนั้นอะก็ประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะทุกคนที่ข้าวปั้นเคยโดนเนาะ เราแบบกดดันตัวเอง เราแบบท้อ เราแบบเศร้า เรานอย เราแบบทุกอย่าง แต่ซึ่งพอแบบเราโตขึ้นนะคะ ข้าวปั้นก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นนะคะ ว่าแบบเอ้ย มีคนชอบเราอ่ะก็ต้องมีคนที่แบบไม่ชอบเราเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แทนที่เราจะแบบไปแคร์คนที่เขาแบบไม่ได้รักเรา เราหันมาแบบรักตัวเองดีกว่านะคะ ทุกคน เราเลือกแค่คนที่เขารักเรา แล้วก็เรารักเขา แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ ดีกว่าค่ะทุกคน ชอบหนังเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือก็คงจะเป็นหนังดิสนีย์ค่ะ เรื่องที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องอลาดินค่ะ แบบภาพยนตร์ที่เป็นคนแสดงจริง ๆนะคะ ชอบทั้งแบบเพลงประกอบคือเพราะทุกเพลงเลยนะคะ แบบมีความแบบประทับใจมากตั้งแต่ดูในโรงเลยนะคะ ภาพสวยแบบสนุกแบบมันตื่นเต้นมากนะคะทุกคน ข้อถัดไปนะคะ ถามว่าข้าวปั้นเนี่ยหาเงินเองได้ตอนตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แต่เริ่มทำ YouTube นะคะ เพราะว่าพอทำ YouTube เนี่ยพอข้าวปั้นเนี่ยเริ่มมีคนมาติดตามนะคะ เริ่มมีคนเห็นมากขึ้น ข้าวปั้นก็จะมีพวกสปอนเซอร์หรือว่าจะเป็นพวกพี่ๆนะคะมาให้ข้าวปั้นเนี่ยโฆษณารีวิวสินค้าให้อะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะคะทำไมข้าวปั้นนะถึงหน้าใสนะคะไม่ใช่คนหน้าใสเลยนะคะทุกคนมีช่วงหนึ่งค่ะทุกคนช่วงม.2 นะคะข้าวปั้นนี่คือแบบเป็นสิวแบบ เป็นแค่หน้าผากนะคะเป็นเยอะมากเลยนะคะทุกคนแต่เหมือนช่วงนี้มันหายมันดีขึ้นเยอะแล้วมันแบบไม่มีเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นล้างหน้าบ่อยขึ้นค่ะทุกคนทาครีมแบบสม่ำเสมอนะคะพยายามรักษาความสะอาดค่ะทุกคนถ้ามันสกปรกอะไรอย่างนี้แล้วมันมาโดนกับหน้าเราเนี่ยมันทำให้เกิดสิวได้อยู่แล้วค่ะทุกคนมันก็รู้สึกว่าหน้าเราดีขึ้นแล้วก็เนี่ยมันก็หายจริงๆนะคะทุกคนข้าวปั้นเนี่ยเริ่มร้องเพลงตั้งแต่ตอนไหนนะคะทำไมถึงมาเริ่มร้องเพลงเนาะตั้งแต่ข้าวปั้นที่อยู่ววนะคะข้าวปั้นก็เป็นนักร้องประสานเสียงของววอยู่แล้วค่ะทุกคนแล้วก็ข้าวปั้นก็เลยได้เข้าร่วมรายการ We Kids Thailand Season 1นะคะก็ในรายการนี้เนี่ยก็จะเป็นรายการที่นำเพลงเก่าเนี่ยมาร้องนะคะก็สามารถไปดูข้าวปั้นกันได้นะคะที่รายการ We Kids ค่ะตอนนั้นก็ประมาณ 3-4 ปีที่แล้วค่ะทุกคนจะบอกว่านานมากนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้ข้าวปั้นเนี่ยเริ่มร้องเพลงเริ่ม cover เพลงเริ่มทำ YouTube มาถึงจนทุกๆวันนี้นะคะ อาชีพที่ข้าวปั้นอยากจะทำนะคะคืออะไรความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่าอยากจะแบบโตขึ้นไปเนี่ยเป็นนักร้องนะคะมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองอยากจะร้องเพลงตามงานต่างๆงานอีเวนต์หรือว่าพากย์เสียงค่ะทุกคนข้าวปั้นก็ชอบการพากย์เสียงแล้วก็อยากจะเป็นนักพากย์เสียงค่ะหมดโควิดเนี่ยอยากจะไปไหนอยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะคือตอนนี้ไม่หวังว่าจะไปต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดนะคะคือขอแค่แบบไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิดถึงเพื่อนแล้วก็อยากเจอเพื่อนมากๆเลยค่ะก็ถ้าไปได้ก็อาจจะแบบไปเดินห้างกับเพื่อนก่อนหรือแบบไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปกับเพื่อนขอแค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป Q&A ของข้าวปั้นค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะสู้ๆนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ยข้าวปั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะใครที่อยากคุยกับข้าวปั้นเนี่ยหรือแบบว่ามีอะไรหรือว่าติดต่องานนะคะสามารถทักมาหาข้าวปั้นเนี่ยได้ที่ IG ข้าวปั้นชยาเลยนะคะทักมาคุยกันได้นะคะฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข้าวปั้นกันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน